สุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงพลังชีวิต และความมั่นใจของผู้ชายด้วย การดูแลสมรรถภาพทางเพศจึงไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นส่วนหนึ่งของการใส่ใจสุขภาพโดยรวม การเลือกทานอาหารที่เหมาะสม ไม่เพียงช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือด แต่ยังช่วยเพิ่มพลัง เสริมความมั่นใจ และทำให้ชีวิตคู่มีความสุขมากขึ้น ใครที่อยากดูดีจากภายในสู่ภายนอก ควรเริ่มจากการดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีพลังในทุกๆวัน และมีรอยยิ้มที่สดใสอยู่เสมอ ถ้าคุณชอบบทความนี้ หรือคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆ และคนรอบตัว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้คนที่คุณรัก และกดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆ ที่จะมาเสิร์ฟให้คุณทุกสัปดาห์ครับ
อาหารเพิ่มสมรรถภาพทางเพศสำหรับผู้ชาย สมรรถภาพทางเพศถือเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงสุขภาพโดยรวมของผู้ชาย ไม่เพียงเกี่ยวข้องกับความมั่นใจและความสัมพันธ์ในชีวิตคู่เท่านั้น แต่ยังบ่งบอกถึงสุขภาพของหัวใจ ระบบหลอดเลือด และฮอร์โมนในร่างกายด้วย ปัญหาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ หรือ Erectile Dysfunction อี ดี มักเกิดจากหลายสาเหตุ ทั้งอายุที่มากขึ้น ความเครียด การนอนหลับไม่เพียงพอ โรคประจำตัวเช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง รวมถึงการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม โชคดีที่เราสามารถบำรุงและป้องกันได้ผ่านอาหาร ที่ช่วยเสริมการไหลเวียนเลือด กระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเพศชาย และบำรุงร่างกายโดยรวม กลไกที่อาหารช่วยเพิ่มสมรรถภาพเพศชาย การกระตุ้นไนตริกออกไซด์หรือ เอ็น โอ สารบางชนิดในอาหารเช่น อาร์จินีน หรืออาร์จิไน และซิทรูลีน มีผลต่อการสร้าง เอ็น โอ ซึ่งช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว เลือดจึงไหลเวียนไปยังอวัยวะเพศได้ดีขึ้น การเพิ่มฮอร์โมนเพศชายหรือเทสโทสเตอโรน สังกะสีและวิตามินบางชนิดเป็นวัตถุดิบสำคัญในการสร้างฮอร์โมนเพศ หากขาดสารอาหารเหล่านี้อาจทำให้สมรรถภาพลดลง การลดการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระ อาหารที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเช่น วิตามินซี โพลีฟีนอล ช่วยลดความเสื่อมของหลอดเลือดและบำรุงระบบหัวใจ การบำรุงพลังงานและระบบประสาท โปรตีน วิตามิน บี และ เค เอช พี เอส ดี เอ ช่วยให้ร่างกายมีพลังงานและสมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มอาหารที่ควรรับประทาน หนึ่ง อาหารทะเลและแร่ธาตุสังกะสี หอยนางรมขึ้นชื่อว่าเป็นยาโดปจากธรรมชาติ เพราะมีสังกะสีสูงมาก ซึ่งสังกะสีมีบทบาทสำคัญในการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและอสุจิ กุ้ง ปูปลา มีโปรตีนสูงและแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยซ่อมแซมร่างกาย สอง ผักผลไม้ที่ช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือด แตงโมอุดมไปด้วยซิตรูลีน ซึ่งช่วยขยายหลอดเลือดทำให้มีสมญานามว่าไวอังกราธรรมชาติ บีทรูทมีไนเตรตในธรรมชาติสูง ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์ช่วยลดความดันและเพิ่มเลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศ ทับทิม มีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าน้ำองุ่นหรือน้ำส้ม ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง ผักโขม ผักใบเขียวเข้ม เพิ่มระดับไนตริกออกไซด์และมีแมกนีเซียม ซึ่งเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศ สาม ถั่วและธัญพืช อัลมอนด์ วอลนัท พิสตาชิโอ อุดมไปด้วยอาร์จินีน โอเมก้า สาม และวิตามิน อี ที่ช่วยบำรุงหลอดเลือด งาดำ มีสังกะสีและแคลเซียมสูง ใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องดื่มบำรุงร่างกายได้ สี่ โปรตีนและกรดไขมันดี ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า สาม ช่วยให้เลือดไม่ข้นเกินไป ลดการอุดตันของหลอดเลือด เนื้อสัตว์ไม่ติดมันและไข่ โปรตีนสูง และมีวิตามิน บี คอมเพล็กซ์ที่ช่วยสร้างพลังงาน น้ำมันมะกอกและอะโวคาโด ไขมันไม่อันอิ่มตัวเชิงเดี่ยว ที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลเลวหรือ แอล ดี แอล ห้า สมุนไพรและเครื่องเทศ โสมเกาหลี งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าช่วยเพิ่มการแข็งตัวของอวัยวะเพศ กระชายดำในการแพทย์แผนไทย ใช้บำรุงกำลังเพศชายมานาน เชื่อว่าช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชาย ขิง กระเทียม เพิ่มการไหลเวียนโลหิต และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เมนูแนะนำสำหรับชีวิตประจำวัน มื้อเช้า โจ๊กข้าวกล้องใส่ไข่ลวก โรยงาดำ ให้พลังงานยาวนาน มีสังกะสีและโปรตีน มื้อกลางวัน สลัดผักโขมกับปลาแซลมอนย่าง ราดน้ำมันมะกอก ช่วยบำรุงหลอดเลือดและเพิ่มโอเมก้า สาม ของว่าง วอลนัท อัลมอนด์ หรือสมูทตี้ทับทิม เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ มื้อเย็น สเต็กอกไก่กับบีทรูทอบ และน้ำแตงโมปั่น ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและเพิ่มการไหลเวียนเลือด สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง อาหารทอด มันจัด ทำให้คอเลสเตอรอลสูง เสี่ยงต่อหลอดเลือดตีบ น้ำตาลสูงและเครื่องดื่มหวาน ทำให้ระดับน้ำตาลและอินซูลินแกว่ง ส่งผลต่อฮอร์โมนเพศ แอลกอฮอล์มากเกินไป อาจทำให้หลอดเลือดหดตัว และลดประสิทธิภาพการทำงานของสมองส่วนที่ควบคุมการตอบสนองทางเพศ การเพิ่มสมรรถภาพทางเพศไม่ใช่เรื่องของอาหารเสริมเพียงอย่างเดียว แต่คือการดูแลสุขภาพโดยรวม อาหารที่ดีต่อหัวใจและหลอดเลือด ก็คืออาหารที่ดีต่อสมรรถภาพทางเพศด้วย ผู้ใช้ที่ต้องการบำรุงร่างกาย จึงควรเน้นการรับประทานอาหารทะเล ผักผลไม้สด ถั่วและธัญพืช รวมถึงสมุนไพรไทยและต่างประเทศ ควบคู่กับการออกกำลังกาย การพักผ่อน และการจัดการความเครียด
สุขภาพที่ดี และสมรรถภาพที่แข็งแรง เป็นของขวัญล้ำค่าที่เราสามารถมอบให้กับตัวเองได้ทุกวัน อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจพร้อมสำหรับทุกความท้าทายของชีวิต ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีกำลังใจที่ดี และเต็มไปด้วยพลังบวกในทุกๆวัน ถ้าคุณชอบบทความนี้ และอยากติดตามเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับสุขภาพอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์